คนที่ผู้ว่าคนชีวิตไฟก็รบกวนทุกท่านพนมมือใครที่นับถือศาสนา
ที่ขอนแก่นก็ลงใต้ไปทีเดียวครับก็มีประสบการณ์ทำงานกอ.รมน.ก็หมุนเวียนอยู่ภาคใต้เกือบ
ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านที่เคารพ การฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารจังหวัดน่านรุ่นที่ 1 ประจำในพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพ.ศ. 2551 และบทบาทหน้าที่ของกองอำนวยการรักษา
รุนแรงทุกมิติการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายยังปรากฏอย่างต่อเนื่องกลุ่มก่อการร้ายมีความที่มีสถิติการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งซ้ำซากตั้งแต่ยามปกติและร่วมจัดตั้ง
ผมก็เลี้ยงปลาไม่เกี่ยวกับใคร นะครับ ผมก็ให้อาหารปลาไป หนึ่งกัน นะครับก็ขอให้การอบรมในวันนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของประเทศแล้วก็มีเครือข่ายมีโครงสร้าง มีการทำงาน ในทุกพื้นที่ ทุกจังหวัด ไม่มีจังหวัดไหนนะครับที่ไม่มีกรมน.ก็คงมีจุดประสงค์เพื่อต้องการให้ประเทศของเราเนี่ยกล่าวรวมในทุกมิติมีความมั่นคง ประชาชน
นะครับก็ผมก็จะ เกริ่นในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ปี 2516 ครับ
บางอย่างที่คิดว่าเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรง เราไม่น่ากระทบ แต่การ
ส่วนใหญ่แต่งแบบเกือบแต่งไม่ถูกแต่งแบบทหารนะ
พิธีเปิดอันที่เรียกว่าอย่าง ยิ่งใหญ่และเพื่อเป็นการเชื่อมความพัฒนาสัมพันธ์ใน
ตำแหน่งของท่านก็คือ เป็นผู้อำนวยการ
ต้องขออนุญาตท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดผอ.จังหวัดน่านท่านผู้บัญชาการตำรวจ แปด ก็นี้ก็สัญลักษณ์กรมน.ที่เป็นวงกลมนะครับ ก็อยากให้ทราบที่มา ก็ภายในกรอบสามเหลี่ยม ก็ยังเตรียมกำลังด้านพม่าอยู่ แล้วก็มีแผนสมัยนู้นเขา
มีใครจะถามได้ไหมครับเชิญเลยครับ
ลงมาอยู่ที่ปัตตานี แล้วก็เอาทหารขอนแก่นมาอยู่ที่
ภาวะวิกฤต การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ร่วมกับ 28 หน่วยงานในสังกัด 8 กระทรวงบูรณาการป้องกัน ปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยา เช่น การพัฒนาพื้นที่และความเป็นอยู่ของประชาชนตามชายแดน เสริมสร้างความเข้ม
ไม่ใช่ทหารนะครับ เป็นองค์กรผสมพลเรือนตำรวจทหาร
นั้นงานความมั่นคงมันก็โยงกับงานด้านเศรษฐกิจ งานด้านสังคม
ก็เป็นปีแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะ
จะต้องเป็นหน่วยงานไหนถึงจะเข้ามาอยู่กับกอรมนได้ขอบคุณครับ
มาปัจจุบันก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็หลายๆท่าน แม้แต่ท่าน
ต่างอย่างทั่วถึงภายใต้กฎกติกาเดียวกันถ้ามีสส4คนเป็นรัฐมนตรี1คนรัฐมนตรีช่วย พระองค์ก็เป็นพระบาทสมเด็จเต็มพระนามจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสองรัชกาลที่5ก็เป็นธนบุรี 2325 6 เมษายนถึงปัจจุบัน243 ปีในรัชกาลปัจจุบันชาติทีแล้วกี่คนกว่าจะมีธานีเราผ่านกี่รบกว่าจะพบถิ่นฐานไทยในแผนที่โลกเราผ่านกี่แดนครับอันนี้คือสิ่งที่ เรารู้ว่าสามสีแดงหมายถึงชาติศาสนา ก็เหมือนหมายถึงว่าความหมายในพระราชบัญญัติที่อธิบายว่า ธงชาติไทยที่มีแดงสองแถบ คือพระมารดาบอกว่าอยู่ที่ไหนไม่ต้องไปไหนทำให้กั้นวางไทยวันสมัยนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นการเมืองแต่80 กว่าปีแล้วเนี่ย ระบบการเมืองก็ยังไม่ได้พัฒนาตาถลาล้มทั้งก้มเงยตกผาเลยตายหาทั้งตาตีนเนี่ยผมยกมือแน่นอน
สุดยอดเลย
ก็เป็นว่าผมเล่าคร่าวๆประวัติศาสตร์ของ
นี่ไอ้ย้ายมาขวามือ อะแตะอะไรดีจ๊ะ แตะอะไรดีจ๊ะเอ๊ะแตะอะไรดีจ๊ะ แตะอะไรดี แตะทางที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะทุกท่านขาแตะทางหน่อย
Mini heart แล้วนะครับ ยุกยิงให้ด้วยนะครับ
อ๋อเหมือนเป็นบูมเมอแรงเหรอคะ
บูมแมลงครับผม
แต่แต่
เรียบร้อยครับ
แต่ แตะอะไรดีล่ะแตะเพื่อนที่มีชื่อเล่นอักษรออ่างค่ะออ่างออ่าง เอา เดี๋ยว ชอบมากเลยวิ่งหนีเนาะเจ้าโอ้ไข่แตะเลยพี่โอมค่ะไหน
เฮ้เฮ้เยี่ยมเยี่ยมเลยเอา step อย่างนี้นะครับเดี๋ยวทุกท่านที่เหลือจะต้องประกอบร่างให้มีรังและมีผึ้งอย่างนี้นะครับ ใช่ครับลาลาลาพร้อมนะฮะ ผึ้งย้ายรัง บินไปเลยครับบินไปเลย เทปะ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  เยี่ยมมากอย่าเพิ่งนะ ไป เร็ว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 พึ่งอยู่ไหนพึ่งอยู่ไหน หยุดไหน มีว่างไหมมีว่างไหม อุ้ยพี่แอล พี่แอลผมบอกให้กำลังใจพี่เลยนะพี่ไม่ได้ช้าเลยพี่แต่ว่าท่านอื่นเขาไวกว่าแค่นั้นเองครับพี่แอลชอบเรียนภาษาไทยไหมตอนเรียน ลาพร้อมนะฮะ ผึ้งย้ายรัง บินไปเลยครับบินไปเลย อะไรนะเยาวชน เฮ้เยาวชนเขาบอกเยาวชนเอ๊ะมันต้องคำว่าอะไรนะพค พคบ
แต่เพื่อที่ใส่เสื้อสีขาวค่ะสีขาวสีขาว น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยแต่เด็ก ปาก อะหูตา จมูกปาก อะหูตา จมูก อะจับให้ถูกจมูกตาหู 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 อะจับให้ถูกจมูกตา นะคะหนึ่งสองสามเปลี่ยนเฮ้ย หนึ่งสองสามเปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โหขนลุกอย่างงาเลยเจ้าขอโทษนะ ไปแม่ฮ่องสอนมาแต่ว่าประเทศเจอี้นะเจ้าโอ้ยติด